สวัสดีค่ะ
สวัสดี อันนี้คือหมูแคะ
หมูแคะญี่ปุ่น อันนี้คือหมูแคะญี่ปุ่น อันนี้คือหมูแคะไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับเราสองคนค่ะอายและพี่ยิ้มนะคะ
ค่ะ
กับรายการอายพาชิม
ยิ้มพาเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาค่ะมาเที่ยวสวนสัตว์ที่ลาวนะคะ ยังไม่เคยมาใช่ไหมคะ เคยไปแต่ที่ไทยใช่ไหมคะ ไม่รู้ใช่ไหมว่าสวนสัตว์ที่ลาว แล้วก็ในนครหลวงเวียงจันทน์เขามีใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ยิ้มจะพามาเที่ยวนะคะ สวนสัตว์ที่นี่นะคะเขาชื่อสวนสัตว์ S SminiZoo นะคะ ตั้งอยู่บ้านปากทางนครหลวงเวียงจันทน์นะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลค่ะ ไม่เกินสิบกิโลนะคะ มาใกล้ๆเองนะคะ
ค่ะสำหรับสวนสัตว์นะคะจะอยู่ในปั๊มปตทนะคะ หรือว่าหลังปั๊มปตทเข้ามานะคะ ก็จะเจอสวนสัตว์
ใช่ค่ะ
S Mini Zoo แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าสวนสัตว์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์สวนสัตว์กันค่ะ
ไปเลย
ไป สบายดี บัตรปีหนึ่งจะราคา สิบห้าพัน กีบนะคะ เรามาทั้งหมด ห้า คน เจ็ดสิบห้าพัน ค่ะ
นี่นะคะ
โอเคปะ ปะ
คอกแรกนะคะ ก็จะเป็นลองรอน ลองฮอน
ลองฮอน
<laughs> รองฮอน
ถ้าอายไม่มั่นใจอายไม่ต้องอ่านเลย
<laughs>
เหมือนรอเรือไหม เออ คาสเทิล
ลองรอ
เป็นวัวแน่เลย
โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกตัวอะไรอะ
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศที่นี่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ มีทั้งหมด ห้าถึงหก ตัวเลยต่อมาก็เป็นลาค่ะ มีหลายตัวมาก กวางดาว
โอ้มีกวางด้วยนะ
อันนี้ตัวอะไร
โอ
ม้าแทะ
้
ม้าแคะที่นี่นะคะก็ยังมีอีกด้วยค่ะ น่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นวัว
โอ้โห พี่วัวตัวใหญ่มาก
บามัน <laughs> เอิญงัว อันนี้อะไร งัวแทะ
ไหน
งัวแทะ
วัวเหมือนกันนะ แต่เป็นพี่วัวตัวเล็ก นี่ไง เอ้า ลูกเขานี่นา นั่นเห็นไหมนะเขานอนเลียลูกเขาอยู่นะร้อนไหม
พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะมีร้านสวัสดิการให้ด้วยนะคะ ก็จะขาย
เป็นจุดพักเหนื่อย
ใช่เป็นจุดนั่งพักเหนื่อยนะคะ ก็จะมีไอติมด้วยนะ ไอติมน้ำขนมขบเคี้ยว
เดี๋ยวเอาไอติมไหมลูก
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในว่า
มากินน้ำไหม
ด้านในจะมีสัตว์อะไรอีกบ้างนะคะ
โหมีเป็ดด้วยนะ
ก็มีบ่อนั้นด้วย
หงส์ดำจ้าเยื้อง
เหมือนแพะเลยเนาะ
แว้เยื้องอุ้ยเหมือนแพะไหม
เหมือนแพะ
แม่
นกกระตั้วขนสวยมาก น่ารักที่สุดเลยค่ะ ไก่บามา
มีแมงมุมมีไข่ด้วยนะน่าเห็นไหมเขาออกไข่เขาฟักไข่อยู่
ขางดำใช่ไหม อะไร
โอ้โหเกาด้วยอาบน้ำไหมน่ะ พี่เขามีหางด้วยนะเลยนี่
สุนัขจิ้งจอกที่นี่ก็ยังมีนะคะ เต่าที่นี่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ มีหลายตัวเลย ไก่บ้านก็มีไก่พันธุ์ก็มีหลากหลายมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านหลังของอ่าสวนสัตว์ที่ S mini Zoo นะคะสวนสัตว์คืออยู่ด้านหลังสุดแล้วนะอ่าตรงนี้เขาทำเพิ่มอยู่แต่ว่าอาจจะมียังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ แล้วก็จะมีนกนิดหน่อย แล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะ ใครที่อยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ ก็อยู่หลังสุดก็มีนะ ไม่ได้มีแค่ข้างหน้า เราเดินเข้ามาก็เห็นสัตว์ไปเยอะเลยเนาะน้องอายเนาะ
ใช่แล้วค่ะ มีทั้งนก
ใช่
มีกอริลลาด้วย ใช่ไหมเขาเรียกอะไรอีกัวน่า
อีกัวน่า กอริลลา
ไดโนเสาร์
พี่อายบอกว่ามีกอริลลาด้วยนะ แล้วก็จะมีทั้งวัวด้วย วัวแต่ไม่ใช่วัวธรรมดาที่ที่เห็นตามทุ่งนาบ้านเรานะจะเป็นวัวแคะวัวพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแกะมีไก่ไก่เขาจะอยู่แบบเป็นเล้าแบบใหญ่ๆเลย สุนัขจิ้งจอกนะ ซึ่งบ้านเราสวนสัตว์ไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่ค่ะ โอเค
ไป
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูโซนทางนี้นะคะ เป็นโซนขวามือ ดูซิว่าโซนทางนี้จะมีตัวอะไรให้เราดูบ้าง
เดินไปก็ไม่ค่อยร้อนนะ เพราะว่าช่วงตรงกลางเขาจะมีเป็นสระน้ำเป็นผักตบนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่เขาเลี้ยงหงส์อันนี้ลิงอะไรอะชะนีแก้มขาว
อ่าเขาเรียกผักตบ หงส์ อ๋อหู
ทำอะไรกันนะคะน่ะโอ้อาย
หู โอเค
อายก็เป็นนะเนี่ย ร้องยังไงนะ ไม่สนใจเลย โอ้โห โอ้โห
ไปค่ะ
เยอะมาก อันนี้อะไรอ่ะ เป็ด ทั้งเป็ด ทั้งห่าน ทั้งไก่ ทั้งปลา
หงส์ขาว
มีหมด นี่ไง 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 อือหือโอ้มีนกด้วยนะ
อันนี้นกกาเหว่า
โอ้โหเขากลัวเขาตกใจเรานะ
ตกใจ นกกาเหว่า
อุ๊ยตาแดงเลย
กรงนี้จะเป็นกระต่ายนะคะ กระต่ายอยู่ไหนอะ
สงสัยเขาย้ายที่แน่เลย
เมื่อกี้ก็ไม่เจอกระต่ายยักษ์นะคะ
ฮัลโหล
ชะนีเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ใช่ เป็นลูกไหมอ่ะ โอ้ โอ้โห อันนี้ยังโหนไม่เก่ง ตัวเล็กจิ๊ดเดียวน่าจะเป็นลูก ชะนีแก้มขาวปะอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
Say hi
ปาก้า
Hello
นอนหลับอยู่
ดูได้ไงตื่นแล้ว
เขากินฟักทองเป็นอาหาร แล้วก็จะเป็นหัวอาหารของเขา นี่ไง พี่กระต่าย พี่กระต่ายเต็มเลยจีน่ะ
กระต่ายและปิด
หูยาวมากเลยนะ เห็นไหม ว้าว ชะนีมงกุฎ
จะมีมงกุฎ
โอ้โห อือ อายเดี๋ยวมือเดี๋ยวขูด
ไม่กล้าจับ
ชะนีมงกุฎคิดถึงเพื่อนเหรออ๋อมันจะร้องไห้เลย
ที่นี่นะคะ สัตว์มีหลายตัวมากๆ หลายชนิดมากเลยค่ะ สวนสัตว์ที่นี่นะคะค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
มีสองตัวนะคะสำหรับเม่นเผือก นกอะไรอ่ะนกกก อ๋อตัวใหญ่แท้ นกกกนกเงือก
อุ้ย
โอ้โห
ตกใจหมด
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ห่างไกล เกินระยะหนึ่งเมตร
ป๋าดูหัวดิ
โอ้น่ากลัวจัง
โอ้โห ตรงเนี้ยเหมือนมันมันแข็งมากเลยเนาะพวกปากพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หัวด้วยคือตรงเนี้ยห้ามจับเลยนี่นี่มันจะดีบินมาเลยนะ
น่ากลัวมาก
เนี่ยเห็นไหม มาละ น่ากลัวเนาะน่ะ เหมือนกับเขาขออาหารเราไหมอ่ะ ไม่มี อัลปาก้า ตอนนี้จะมีแค่สีเดียวนะคะจะเป็นสีน้ำตาล โดนตัดขนไปเปล่าคะ ฮัลโหล ไม่ออกมาโชว์เลย
วิ
อันนี้จะเป็นหมีมีทั้งหมด มีกี่ตัวไอห้า
มีห้าตัว ดูดูมันนอนตรงนี้
โห ดูตัวนี้เขามองนี่นี่นี่ ตาปิบปิบ นกยูง มีสิบตัวจ้า นกยูงของเรา
เม่นค่ะ เมื่อกี้จะเป็นเม่นขาว
เม่นเผือก
อ๋อ เม่นเผือก
โหเยอะมาก
อันนี้สิ
ปลา
โอ้โห
มาแล้ว อ๋อ มีลูกด้วย เหนือนอนเล่นทรายโอ้โห สบายไปแล้ว ปะ ต่อไปเป็นมาร่า
มา
น้องชื่อว่ามาล่า
เหมือนกระรอก
อืม
อุ้ย
อืม อือหือ
กินหญ้ากับฟักทอง
น้องกุลค่ะ น้องกุล
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าหมูป่าเผือกนะคะ ดูตัวเล็กดีน่ารัก เล่นน้ำใหญ่เลย
อืม
จิงโจ้
จิงโจ้อยากเห็นกระเป๋าหน้าไม่เห็นมีกระเป๋าหน้าเลย
นี่เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงขาวๆนี่ไงกระเป๋าหน้า อายดูนี่
ส้มโออันนี้คือหมูแคะ
หมูแคะญี่ปุ่น อันนี้คือหมูแคะญี่ปุ่น อันนี้คือหมูแคะไทย แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะคะ อันนี้คือนกกระเรียน อุ้ยสวยมาก
นกอะไรนะคะ
นกกระเรียน
นกกระเรียน
ใช่ โอ้โห สวยสวย
ที่นี่นะคะ
โอ้โหกลางปีก
มีสัตว์เยอะมากๆประมาณสามสิบถึงสี่สิบ
ใช่สัตว์ สัตว์ปีก สัตว์บก สัตว์น้ำ
ค่ะ และพื้นที่ที่นี่ก็เยอะด้วยนะคะ
ใช่ แล้วที่สำคัญอ่ะอาย คือมันอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ไง ไม่ได้แบบว่าต้องออกไปข้างนอกเขาเขียวหรืออะไรอย่างงี้ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใครอยากจะพาบุตรหลานของท่านหรือว่าจะแบบมาเที่ยวนครหลวงอะไรเงี้ย ก็แวะมาดูว่าสวนสัตว์ที่ลาวนะคะ ต่างจากสวนสัตว์ที่ไทยยังไง แล้วก็บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่อ่ะต้นไม้ร่มรื่นมากแล้วเยอะมากๆเลยค่ะ
และที่นี่นะคะด้านหลังเขาก็กำลังจะสร้างนะคะกำลังจะพัฒนาขึ้นอีกนะคะก็น่าจะมีสัตว์เข้ามาเพิ่มอีกด้วยนะคะพี่ตั๋วแค่คนละ
ใช่
หนึ่งหมื่นห้าพัน กีบเท่านั้นค่ะถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะขวบสองขวบเนี่ยเข้าฟรีได้เลยค่ะ
ใช่
หนึ่งพันห้าร้อย กีบนี่อยู่ประมาณกี่บาทคะพี่
โอ้โห สามสิบบาท
คนละสามสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ถูกมาก
ถูกมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอายกับพี่ยิมนะคะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะไว้เจอกันใน
ค่ะ
อีพี
ค่ะ
หน้าอายกับพี่ยิมนะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ
ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
กระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ